สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพาทัวร์ Apple Store สอง สาขาในไทยนะคะ สาขาแรกก็คือที่ Central World แล้วก็สาขาที่ สอง ก็คือที่ไอคอนสยาม ทำไมเราต้องไป สอง ที่นะคะ ไปติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ บริเวณนี้ตรงข้างๆ Central World เนี่ยเราก็จะเห็นอาคารทรงกลมที่ล้อมรอบไปด้วยกระจก สอง ชั้นนะคะ เป็นพื้นที่ Apple Store สาขา Central World ที่ใหญ่มากๆนะคะ ก็จะเห็นได้จากด้านนอกเลยเพราะว่าโลโก้ Apple เนี่ยสวยงามมากๆ ก็จะมีพื้นที่ สอง ชั้น ชั้นบนเนี่ยจะเป็นจุดรับสินค้าแล้วก็พื้นที่ที่จะเป็นเวทีของการเรียนรู้นะคะ ส่วนชั้นที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งโต๊ะไว้นะคะ ตั้งผลิตภัณฑ์ของ Apple ในโมเดลรุ่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MacBook อ่า MacBook Air นะคะ หรือว่าเอ่อ Apple Watch มือถือรุ่นต่างๆนะคะ มีครบถ้วนที่จำหน่ายในปัจจุบันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามา visit เพื่อจะสอบถามกับพนักงานต่างๆได้ เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็น boardroom ค่ะ ที่จะเป็นพื้นที่ที่เอ่อเหมือน เอ่อเพื่อที่จะเป็นการประชุมนะคะ ก็เห็นว่าการตกแต่งเนี่ยจะสวยมากนะคะ ตรงกลางของอาคารนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่บันไดวนที่เชื่อมทั้งสามชั้นเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงชั้นสองที่กำลังเดินกลับเข้าไปเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วสามารถส่งงานมาที่เครื่อง สามสิบเก้า ได้เลย
วันนี้ที่เรามา Apple Store นะคะ ก็เพื่อที่จะมาซื้อรุ่นนี้เลยค่ะ Apple Pro นะคะ ขนาดเอ่อ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็มาดูของใหม่ด้วยนะคะว่า เพราะว่าตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็จะเป็นรุ่น iPhone สิบสี่ หรือ สิบสี่ นะคะ ก็จะ มีตัวเนี่ยค่ะ มาดูสี iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ ซึ่งจะมีขนาดกล้องที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็สีพิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นสีม่วงเข้มนี้นะคะ ซึ่งจริงๆ ถ้า จะเห็นเป็นสีม่วงเข้มเนี่ย ก็ต่อเมื่อที่จะไปเจอแสงนะคะ ไปดูของจริงเนี่ยสวยมากนะคะ ถ้าถ่ายจากในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ แล้วก็จะมีแน่นอนว่ามีการอัปเดต iOS ใหม่นะคะ
ก็จ่ายเพิ่มเท่านี้ถ้าตัวร้อยยี่สิบแปดนะแต่ถ้าสองห้าหกเหมือนกันก็ต้องเป็นเพิ่มอีก
อ๋อ
ฮะเดี๋ยวทำไมมันเพิ่มขึ้นเยอะจังวะ
ไอ้ยหนูสงสัยตอนเนี้ยคือที่มันราคาเนี้ยเพราะว่าค่าเงินมันมันอ่อนใช่ปะถ้าเกิดว่า
ถูกต้อง ไม่ใช่ค่าเงินที่นู่นอ่อนค่าเงินของเราแข็ง
อ่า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 
เมื่อปีที่แล้วช่วงที่เปิดตัวราคาจะขึ้นอยู่กับตอนที่ช่วงเปิดตัวช่วงเปิดตัวปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
หนึ่งเหรียญ ยู เอส เท่ากับสามสิบสองบาทไทย
อ่า อ่า
แต่หนึ่ง
ตอนเนี้ยส
ตอนเปิดตัวปีนี้
อ่า
หนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบเจ็ดบาทไทยแปลว่าหนึ่งเหรียญของเขา
อ่า มันจะไม่เปลี่ยนแล้วใช่ปะถ้าเกิดค่าเงินเปลี่ยนอ๋อ
ไม่เปลี่ยน มัน นับจากวันเปิดนับวันเปิดเปิดตัว
งั้นอันนี้เขาบอกนะคะว่าถ้าเอา iPhone สิบสี่ Pro Max แล้วเอาเครื่องเก่ามาแลกจะได้เท่าไหร่แล้วก็จ่ายส่วนต่าง แต่คือฉันไม่แน่ใจว่าที่เขาอัปเดต iOS ใหม่อ่ะ มันก็แค่ อ๋อ มันคือมี Dynamic Island นี้ใช่
ใช่
แล้วก็ สมมุติว่าถ้าเปิดเพลง เปิดเพลง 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 มีให้เปิดเพลงเปล่าวะ อันนี้คือ Apple Watch อยากเห็นตอนที่ Dynamic Island มันเล่นอะ Podcast
มันจะเล่นยังไงอ่ะ
นี่ นี่นะคะ Dynamic Island มันจะแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเล่นพอดแคสต์อยู่ แล้วก็เป็นเสียง อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแกตั้งนาฬิกาไว้อะ สมมติว่าจับเวลา นี่ มันจะขึ้นใน Dynamic Island เหมือนกันว่าตั้งนาฬิกาอยู่ ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าแกกดค้างอ่ะ แกสามารถที่จะเลือกได้เลย ถ้าแบบหยุดอะไรอย่างเงี้ย เอกหยุด สวยมากนะคะ แต่ไม่มีเงินซื้อ เก็บไปก่อน
ฉันก็ยังชอบเซียร่าบูมฉันอยู่ นี่
ฉันยังชอบ Midnight Green ของฉันอยู่
เลยปะเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
ฉันยังรู้สึกว่าฉันชอบสีนั้นอะหมายถึงว่าฉันชอบสีฟ้า
นี่คือรุ่นไหนนะ
สิบสามโปร
จะรู้ได้ไงว่ามันชัดขึ้น จากอะไร
นุ่มเซฮายถ้าเป็นแบบว่าหน้าข้างหลังเบลอร์อะไม่สวยอะ
รู้สึกชัดขึ้นไหม
อ๋ออันนี้เมื่อกี้กดผิด เมื่อกี้ภาพยนตร์
เวรกรรม
อ๋อนี่ไง โฟร์ เค จึ๊บ เอ๊ะ อันไหนคือเลือก โฟร์ เค วะ
มันชัดเกินกว่าตาที่เราจะมองเห็นเว้ย
ใช่ ไม่ดูดิ เห็นแบบ ลายนิ้วมงนิ้วมือ
แต่ ปัญหาก็เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า Apple Store สาขาเนี้ยไม่มีของที่เราต้องการนะคะ
เรากำลังไปไอคอนสยามกันนะคะ เพื่อที่จะ ไปตามล่าหา iPad Pro และ
ตอนแรก AirPods Pro
AirPods Pro
ของยังมาไว้ข้างในที่นึงมันเลยช้า
ก่อนหน้าไปไอคอนสยามนะคะ แล้วก็ขอให้พี่พนักงานเนี่ยเช็คของที่ไอคอนสยามให้ก่อนนะคะ ซึ่งก็มีสินค้าแต่ว่าใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ Apple ไอคอนสยามที่สุดเย่
กว่าจะจอดรถได้
ใช้เวลาหาที่จอดรถประมาณครึ่งชั่วโมง หรือสี่สิบนาที
น่าจะเกิน
สี่สิบนาที ไอคอนสยามมันแบบที่จอด แน่นอะแน่นกว่าเซ็นทรัลเวิลด์อีก ชัดทำไมเราถึงต้อง ไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มาไอคอนสยาม
เพราะว่าที่นู่นไม่มี AirPods Pro
ใช่
รุ่นหนึ่ง
อันนี้อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครจะมาให้ ถามก่อน ให้โทรถามก่อนว่าสาขาไหนมีเนี่ยก็คือจะต้องวิ่งมาเหมือนเรานะคะ ใช่สองที่
สำหรับพื้นที่ Apple Store สาขาของไอคอนสยามนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด สอง ชั้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้มีการกั้น ชั้นนะคะ ทำให้เป็นพื้นที่เปิดโล่งที่ ยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างในด้วยนะคะ เอ่อ พื้นที่เนี่ยตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเวทีเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะ ที่สามารถที่จะดูในเว็บไซต์ได้ว่าจะมีเวิร์กช็อปอะไรบ้างในแต่ละวัน ก็สามารถที่จะ register เข้ามาเพื่อที่จะเข้ามา เอ่อ อัปเดต gadget ต่างๆที่อยู่ในอุปกรณ์ของ Apple นะคะ ก็จะได้รับความรู้แล้วก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้กับอุปกรณ์ของเราเนี่ยให้มันดีมากขึ้น อันนี้เพื่อนก็นำมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ได้สินค้าเรียบร้อยละ แล้วก็ตอนนี้กำลังที่จะ set up เครื่องนะคะ เขาก็จะมี Space ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมา set up เครื่อง โดยมีพนักงานของ Apple เนี่ยที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้อยู่ค่ะ
มาวันนี้เราจะมา unbox iPhone สิบเอ็ด Pro สองเออผิด ไม่ <laughs> เป็นไร เราไม่ให้การเราไม่ให้การ
Pro สิบเอ็ดนิ้วปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ สีอะไรคะ
สีเงินฮะ
เลือกสีเงินเพราะว่าอะไรเอ่ย
มีเหตุผล <laughs> ชอบสีเงินอ่ะมันมันขาวๆดีวิงวิงดี
ช้าเพิ่มเนี้ยละ
ฉีกไปเลยก็ได้
เออ
ได้ละได้ละ ร้อยยี่ คืออยากได้สองห้าหกเพราะรู้สึกว่า
First impression ค่ะ
เพราะรู้สึกว่ามันแบบ มันแกะไม่ออก แกะจำได้ปะ
อืม ยู
อืม
อ่ะแกะออกมาค่ะ
ทำไมมันรู้สึกมัน
เออเอออันเนี้ยดึงนี่ออกมา อ่ะ อ่ะแล้วก็เช็คหน้าเช็คหลัง มีรอยไหมกล้องมีรอยหรือเปล่า เออ แล้วก็ ลอกออก อ่ะขอดูฝั่งนี้ มีรอยไหม อ่ะ ไม่มี
นี่คือ area ของ เออ เยอะมาก อันนี้เป็นโซน indoor คือมันก็จะเป็น space ที่แบบกว้างๆเนาะ ไม่เหมือนของเซ็นทรัลเวิลด์ที่จะแบบว่าเป็นพื้นที่กลมๆแคบๆหน่อย
ดูภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูภายนอกกัน เพราะว่า Apple Store สาขาไอคอนสยามเนี่ย ด้านนอกนะคะ ที่เดินออกไปเนี่ย จะเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่ ที่สามารถที่จะไปนั่งเล่นได้ เพราะว่าจะมีพื้นที่ที่เป็นม้านั่งให้นั่งเล่น แล้วก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เป็นที่ริมน้ำเจ้าพระยา
ในช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะ
ของไอคอนสยามที่ยิ่งใหญ่
ลมดีมาก บรรยากาศเนี่ยไม่ได้ร้อนเลยนะคะ มองออกไปเนี่ยก็จะเป็นท้องฟ้าแล้วก็วิวของกรุงเทพมหานครค่ะ ไปในช่วงกลางวันเนี่ยก็จะสวยชัดเจนในแบบนึง แต่ว่าถ้าไปตอนเย็นเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเห็นไฟระยิบระยับนะคะ เมื่อมองเข้ามานะคะก็จะเห็นเป็นไอคอนสยาม แล้วก็พื้นที่ Apple Store ก็จะเห็นโลโก้ Apple ที่ขนาดใหญ่มาก กลับเข้าไปใน store เพื่อจะดูอุปกรณ์อื่นๆกันค่ะ
เขียวสวยมาก ว้าว นี่คือด้านหน้า
และใช่ไหมครับไม่เอาชิ้นนี้
นี่คือเวิร์กช็อปนะครับ
เราขออนุญาตปัด ตรงทางซ้ายมือครับ อ่าปัดซ้ายมือจะมีบอกเลยว่าเราสามารถย้ายไปโ
อืม เพิ่งรู้ว่า Apple มี Body Cardio ด้วย นี่คืออะไร นี่คือน่าจะลิงก์กับ Apple Watch เท่จุง
ก่อน
นี่นะคะได้แล้วนะคะ
สลักชื่อได้เราซื้อ
iPad Pro เป็นโปรโมชั่น Back to School นะคะ ก็จะแถมกับ
ใช้สิทธิ์น้อย
AirPods Pro มาด้วย แกเลือก AirPods Pro นี่แกต้องบอกเพิ่มตังค์ใช่ปะ
ใช่ต้องเพิ่มเงิน
บอกกี่บาท
อืม ตกจากค่าไอ AirPods สองอ่ะขึ้นไป
กี่บาท
น่าจะประมาณสามสี่พัน
สามสี่พัน อ๋อ
เป็นไอ้นี่ใช่ป่ะ
เรียบร้อยโทรติดแล้ว หิวแล้ว
เย้ แล้วก็ลงทะเบียนที่นี่ได้เลย พร้อมมีพนักงานดูแล